ผมเนี่ย stream เกมตามปกติเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยา แล้วจู่ๆเนี่ยนะครับประมาณทุ่มยี่สิบได้นะครับ ผมก็วางโทรศัพท์เนี่ยครับเอาไว้ข้างตัว จู่ๆก็มี user นะครับเด้งขึ้นมาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ พยายาม login อีเมลผม ซึ่งผมก็กดปฏิเสธไปอ่ะก็ไม่มีอะไร ผ่านไปสักประมาณ สอง นาทีนะครับ ก็มีเด้งขึ้นอีก แต่ว่าคราวนี้เป็นการให้เรากด tap ตัวเลข ใครที่ล็อกอิน Gmail น่าจะเคยเห็นเวลาที่เราล็อกอินที่อื่นนะครับ มันจะมีการแตะตัวเลข ถ้าแตะเหมือนกันเนี่ย มันจะล็อกอินได้ใช่ไหม ผมก็ปฏิเสธไป ปฏิเสธไป ทำแบบเนี้ย อ่าเขาเขากดตัวเลขมาประมาณ สองสาม รอบ ผมก็ปฏิเสธไป ปฏิเสธไป รอบที่สี่นะครับ ไม่มีตัวเลขแล้ว แต่ว่ามีแค่ให้เอ่อไม่อนุมัติ นี่ไม่ใช่ตัวฉันกับอนุญาตเท่านั้นนะครับ แล้วผมก็เห็นว่าเฮ้ยไอคนที่เข้าเนี่ยมันมาจากเยอรมันนะ ผมก็กดไม่อนุญาตไปสักพักผ่านไปสองทีม เหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ก็ปกติเพราะว่าเหตุการณ์นี้ผมเคยเกิดขึ้นเมื่อนานมากแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไร แต่ว่าคราวนี้ ผมงงมากทุกอย่างที่ผมกดคือปฏิเสธหมดทุกอย่างเลย เพราะว่า ผมกลัวการโดนแฮกมากอ่าผมปฏิเสธหมดไม่ไม่อนุมัติหรอก ผมก็ทักไปถามแฟนว่า เธอเข้าหรือเปล่า แฟนผมก็อึนเลยเฮ้ย ไม่ได้เข้า ไม่รู้เรื่อง อ่า นั่นแหละ ก็ไม่เอะใจอะไร สักพักผ่านไปเนี่ยแหละ จู่ๆ อีเมลมันเด้งขึ้นมาว่า เมลสำรองกับเบอร์โทรศัพท์ของคุณเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนแล้ว โดยที่ผมไม่ได้กดอนุญาตให้มันเข้าเลย ซึ่งมันมันเก่งมาก เออมันมันเก่งมากตรงที่มันทำได้ยังไงไม่รู้นะครับ เร็วมากประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย แต่ว่า pass ยังไม่ได้เปลี่ยน ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อ่ะ พอผมเห็นอีเมล ผมก็พยายามที่จะเข้าไปในอีเมล แก้ pass แก้อะไรแบบเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ แต่ว่าไอ้จังหวะที่เวลาที่เราเปลี่ยนข้อมูลอ่ะพยายามที่จะลบเมลที่เขาเอามาใส่ใหม่ใช่ไหมลบเบอร์ที่เขาจะเอามาใส่ใหม่นะครับ ผมก็ กดเปลี่ยนไปไอ้ตอนที่กดเปลี่ยนเนี่ยมันให้เราใส่ password อีกครั้งหนึ่งไอ้จังหวะนี้แหละใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันเด้งให้ยืนยัน แต่ว่ามันไม่ใช่เครื่องผมแล้ว คือมันเด้งไปเครื่องที่อยู่ในเยอรมัน แบบงงมากมันขึ้นเลยว่า เอ่อเด้งไปมือถือเครื่องนี้อะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งซึ่งมันมีตำแหน่งบอกก็คือเยอรมัน คือมันมันสลับมันสลับได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันงงมากๆเลย อ่า แล้ว วิธีทั่วไปหลายๆคนก็คงดูจาก Google ใช่ไหมว่าเฮ้ยก็กดลืมรหัสสิหรือไม่ก็ดูจากขั้นสองที่เราลงไว้สิมันจะเด้งไปที่เบอร์หรือนู่นนี่นั่นใช่ไหมผมก็กดลองลืมลืมรหัสดูไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมลืมรหัสผ่านปุ๊บเนี่ยพอเข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่มีข้อมูลอะไรของผมเลยนะครับมันไม่มีอะไรของผมเลยเป็นเบอร์ของเขาแล้วก็มีรหัสแปดตัวที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาใหม่เอง แล้วก็งงมากเอาไปตอนไหนนะครับตอนนั้นคือปวดหัวมากไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับตันมากตอนนี้ก็คือแบงค์เหมือนกันก็คือแบบว่างเปล่าไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงสาเหตุเกิดจากอะไรไม่ทราบครับทางยูทาง Google ทาง YouTube ก็ ไม่ได้บอกครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ นั่นแหละ พอเรากู้อะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ลองโพสต์ขอความช่วยเหลือดูใน Facebook ก็มีเพื่อนๆเนี่ยนะครับทักเข้ามาบอกว่าให้ลองส่งอีเมลไป ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าส่งยังไงเนาะไม่เคยเจอกับตัวเองมาก่อน <coughs> ทำได้แค่ตอนนั้นอ่ะ เห็นแค่วิธีเดียวที่เขาแชร์กันมานะครับ ก็คือให้เราเนี่ยนะครับ เข้าอีเมลไหนก็ได้นะครับ เข้าอีเมลไหนก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมผมแคปตอนที่ผมได้ได้คืนไปแล้วนะ ก็เอาอีเมลไหนเนี่ยแหละนะครับ ตอนที่ผมแก้นะพยายามแก้นะครับ เอาอีเมลอีเมลลองอีเมลอีเมลหนึ่งนะครับ ก็เข้ามาที่หน้า YouTube ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ในคอมเลยนะครับ ผมกดส่งความคิดเห็นวิธีเนี้ย ผมไม่รู้ว่าได้ผลหรือเปล่า ซึ่งผมมั่นใจว่าวิธีเนี้ยไม่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นวิธีที่ผมได้คืนนะครับ อันนี้เป็นแค่ตอนนั้นแค่แบบพยายามไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างทำได้แค่วิธีเดียวคือ ส่งความคิดเห็นนี้ไปในตอนนั้นที่ที่เอ่อที่รู้นะ ก็รู้แค่วิธีเดียวนะครับ ในตอนนั้น พอเรากดส่งความคิดเห็นแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เราส่งแบบนี้ มันจะให้เรากดส่งความคิดเห็นตรงนี้เนี่ย ผมก็มานั่งดู เอ๊ะ มันใช่ขอความช่วยเหลือจริง ๆ หรือเปล่า มันเหมือน มันเหมือนขอความเห็นว่า เฮ้ย ระบบควรปรับปรุงยังไงมากกว่า มากกว่าที่จะส่งปัญหานะครับ แล้วก็ อ่า หาหลายทางมาก ไม่ว่าจะเป็นใน Google ที่รู้ดูวิธีการแก้นู่นนี่ต่างๆทำไม่ได้เลย จนไปเจอคนหนึ่งครับ พี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณซีนะครับ เรียกคุณซีแล้วกัน ผมไม่เปิดเผย ผมไม่เปิดเผยชื่อใน Facebook นะครับ เพราะว่ากลัวว่าหลายๆ คนอาจจะทักไปสอบถามหรือว่าก่อกวนนะครับ เอาเป็นว่าผมได้ถามเป็นวิธีที่เร็วแล้วก็ใช้ได้เอ่อแน่นอนก็คือการกู้เนี่ยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับ อ่า เป็นวิธีที่กู้ได้เลย อ่า เอาไว้แบบใครที่ประสบปัญหานะ แล้วก็วิธีที่ป้องกันต่อมาด้วยนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็คือคุณซีเนี่ยแนะนำนะครับ ให้ผมเนี่ยไปทำแบบนี้นะครับ เป็นวิธีที่เราจะติดต่อ Google นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่รู้เลยเนี่ยจะตันมาก อ่า ตัวผมเองเนี่ยต้องบอกว่าก็พยายามที่จะค้นแบบเยอะมากๆนะครับ หลายวิธีส่งไปเยอะมากนะครับ อ่า จนไปเจอวิธีนี้นะครับ ปึ๊บ วิธีนี้ครับ เขาจะ อ่า คุณซีเนี่ยส่งลิงก์นี้มาให้ผมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเอาลิงก์ก็ได้ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่าติดต่อทีมสนับสนุน Creator YouTube พิมพ์คำนี้นะ ถ้าไม่พิมพ์จะไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเข้าในหมวดไหนนะครับ ต้องพิมพ์อันนี้เท่านั้นนะ แต่ว่าปัญหาของผมก็คือของผมเนี่ยนะครับ จะไม่มีคำว่า chat live อ่า live chat นะครับ กับทีมงาน จะมีคำว่าอีเมล เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันจะมีคำว่าอีเมล ตรงด้านล่างคำคำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า อันนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะเป็นปัญหาเวลาที่โดนโดนแฮ็กแล้วไม่สามารถติดต่อกับ Google ได้ มีแค่ทางเดียวคืออันที่ผมบอกตอนแรกไปก็คือส่งความคิดเห็นใช่ไหม ผมว่าวิธีนั้นคือช้ามาก ผมว่าเดือนหนึ่งอาจจะเดือนหนึ่งด้วยซ้ำที่เขาจะมานั่งอ่านดูความคิดเห็น แต่ว่าอันเนี้ยนะครับติดต่อสนับสนุนครีเอเตอร์เร็วมาก ซึ่งเป็นคนไทยที่ติดต่อมานะครับ ปัญหาของผมคือไม่มีตรงช่องแชทนะครับ ตรงช่องแชทคือตรงไหน อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงช่องแชทนะครับคุณซีนะครับส่งรูปมาให้ผมดูว่าคุณซีเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นอีเมลที่เป็น partner หรือว่าเป็นอีเมลที่ทำ YouTube เลยนะ เขาเนี่ยสามารถกดแชทได้เห็นไหมมันจะมีคำว่าแชทกับอีเมลนะครับ ถ้าผมไม่ได้คนนี้เนี่ยขอบอกก่อนว่าผมไม่ได้ช่องคืนแน่ๆนะครับ อ่าไม่ได้ช่องคืนแน่ๆแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาพยายามช่วยรวมถึงแฟนผมก็นั่งอยู่ทั้งคืนกับผมเลยไม่ได้นอนนะครับแต่ว่าเจ๊แกก็สลบไปตอนหกโมงเช้า <laughs> ก็คืออยู่กันข้ามคืนเลยแหละนะครับผม นั่งดูวิธีการนะครับอ่ะคุณซีเนี่ยนะครับเขาสามารถกดแชทกับอีเมลได้นะครับ วิธีนี้นะครับถ้าใครโดนแฮ็กจริงๆนะ แล้วเราไม่สามารถแชทได้ผมแนะนำว่าให้เราลองถามเพื่อนหลายๆคนนะให้เราลองถามเพื่อนหลายๆคนว่าเฮ้ยมึงอ่ะสามารถกดแชทตรงนี้ได้ไหมมีคำว่าแชทขึ้นไหม นะครับถ้าไม่มีก็หาอีกคนนึงช่วยเราก็ได้นะครับพยายามไปเรื่อยๆพยายามไปเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นตรงช่องแชทตรงนี้แฟนผมก็ไม่ขึ้นมีอยู่สองคนที่ผมเห็นว่าขึ้นก็คือคุณซีแล้วก็คุณบุ๊กคุณบุ๊กอาทิน่าช่องบุ๊กนะครับสิบหกอ่ะนะครับพี่บุ๊กของเรานั่นเองนั่นแหละนะครับก็ ผมก็รบกวนทั้งสองคนเลยว่า อ ขอได้ไหมขอรบกวนได้ไหมครับรบกวนได้ไหมช่วยช่วยติดต่อกับทาง Google ให้ผมหน่อยกดแชทให้ผมหน่อยก็คุณซีนะครับก็ได้เป็นคนที่ตอบมาก่อนแต่ว่าคุณบุ๊กจริงๆคุณบุ๊กก็ช่วยนะแต่ว่าเป็นเพราะว่า Google เขารับเรื่องไปแล้วเขาก็เลยตอบแค่คุณซีเท่านั้นนะครับพอตอบเสร็จนะครับซึ่งเร็วมากนะครับ ตอนที่เอ่อ เขากดแชทไปเนี่ยนะครับ กดแชทไปปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ใส่ ยู อาร์ แอล นะครับส่งให้ ใส่ ยู อาร์ แอล ของช่องไปนะครับกดเริ่มแชทปุ๊บเนี่ยรอคิวแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองนะครับเขาบอกว่าแป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็จะได้คุยกับทาง เอ่อ Google เลยซึ่งเป็นทีมงานของคนไทยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมมองว่าใครที่ทำ YouTube อยู่ต้องรู้วิธีนี้เพราะว่าผมดูตามช่องอื่นๆเนี่ยส่วนมากจะมีแต่เล่าวิธีการแล้วก็ให้กดกู้รหัสผ่านซึ่งเป็นวิธีที่เบสิกแต่ว่าวิธีนี้ผมไม่ไม่เห็นวิธีนี้ที่ไหนมาก่อนเลยนะครับอ่ะ อันนี้ครับพอเขาทักทีมงานไปปุ๊บเนี่ย กดเริ่มแชทปุ๊บทีมงานตอบมาเร็วมากนะครับดูเวลา สองจุดยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ สองจุดสามศูนย์ ก็ตอบแบบทันทีเลยนะครับซึ่งเร็วมากเป็นวิธีนี้ที่เร็วมาก อ่าหลังจากที่คุณซีเนี่ยนะครับคุยกับ Google นะครับซึ่งเป็นชื่อว่าคุณวินละนะครับอ่าเขาจะติดต่อภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆครับเร็วมากเรียกได้ว่า Google วันละเมลเลยแหละนะครับหลังจากที่นะครับติดต่อจาก อ่าได้รับการติดต่อจาก Google ได้แล้วเนี่ยนะก็ใจชื้นไปอีกเปาะหนึ่งแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ยังไงนะครับจนมาถึงวิธีนี้นะครับ จนมาถึงขั้นตอนนี้ก็คือ เขารับเรื่องเร็วมากนะครับเขาตรวจสอบนู่นนี่นั่นภายในหนึ่งชั่วโมงเลยว่าช่องเราเนี่ยโดนแฮ็กจริง เป็นขั้นตอนที่เอ่อเป็นเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะต้องกรอกแบบฟอร์ม เราจะต้องกด ไอ้คำว่าแบบฟอร์มนี้ตรงสีฟ้านะครับ ตรงเนี้ยนะครับ กดตรงนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เรากรอกข้อมูลเกี่ยวกับช่องของเรา ตั้งแต่เราเคยทำมาเลย ไม่ว่าจะเป็นเคยล็อกอินที่ไหนมาบ้าง อ่าล็อกอินในประเทศอะไรบ้างนะครับผมที่อยู่ปัจจุบัน นะครับ ไอ พี address นะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าใครไม่รู้ ไอ พี address ที่จริงๆของเราเนี่ยกดเข้าไปในแบบฟอร์มเขาจะบอกวิธีการดูนะครับที่ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ ห้า ก็คือหมายเลข AdSense หลายๆคนอาจจะจำเลข AdSense ไม่ได้ และทีนี้พี่ครับ ถ้าผมจำหมายเลข AdSense ที่รับเงินจาก Google ไม่ได้ ผมสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ หลายๆคนผมเชื่อว่าถ้าเป็นอีเมลหลักเนี่ยนะครับจะสามารถค้นหาหมายเลข AdSense เก่าได้ ก็คือกดเข้าไปในอีเมลที่เรายังล็อกอินบัญชีค้างอยู่แต่เราไม่สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ใช่ไหม แต่เรายังสามารถค้นหาอีเมลได้อยู่ เราก็พิมพ์เป็นว่า คำว่า AdSense ก็ได้ครับ A D S E N S E ครับผมก็เจอแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปกรอกได้ ถ้าเราไม่มีหมายเลข AdSense หรือว่าเราไม่มีข้อมูลอะไรที่ ตรงกับที่เขามีเนี่ยนะครับ อ่ามันจะติดขั้นตอนแบบหลายวันมาก สมมติหมายเลข AdSense เนี่ยนะครับพอเราไม่รู้เนี่ยจะต้องรออีกหนึ่งวัน หรือว่า ไอ พี ถ้าเราไม่รู้เนี่ยอาจจะต้องรออีกหนึ่งวัน แต่ว่าผมติดแค่หมายเลข AdSense ตอนแรกผมไม่รู้นะครับ อ่ะนะครับพอเรากรอกแบบฟอร์มเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง วันนะครับ ทางทีมงานเนี่ยจะตรวจสอบนะครับผมพอตรวจสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับจะเป็นลำดับขั้นตอนสุดท้ายที่มั่นใจได้ว่าเราได้ช่องคืนมาแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้นะครับเขาจะให้เรากดที่ไปที่นี่นะครับ นั่นคือให้เรา นะครับใส่ ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับช่องเรานะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยน password แล้วก็ระบบความปลอดภัย ซึ่งมันจะแตกต่างจากหน้า Gmail แล้วก็หน้า Gmail ในเว็บไซต์นะครับ แบบไม่เหมือนเลย เป็นระบบที่เหมือนแบบลิงก์ที่เขา เอ่อเฉพาะของเราเองอะ่ะ พอผมกดเข้าไปอีกทีนึงในตอนนี้นะ ก็ไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะให้เราใส่ระบบความปลอดภัยทุกอย่างเลย เบอร์นะครับผม แล้วก็ ระบบยืนยันจากแอปของ Google ผ่านมือถือของเรานะครับผม แล้วก็อีเมลสำรองที่จะต้องเป็นอีเมลสำรองแบบยืนยันอีกด้วยนะนะครับผมเขาแนะนำให้เป็นอีเมลสำรองสองอันนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์สองเบอร์นะครับผมอ่าผมก็ใส่ไปอ่าประมาณนี้ครับ พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ได้อีเมลกลับมาเรียบร้อย แต่ว่าช่องเนี่ยยังไม่คืนมานะครับ ช่องเนี่ยยังไม่ได้คืนมา จะต้องรออีกหนึ่งวันเหมือนกันนะครับผมอ่าก็ได้กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งช่องผมเนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อกลายเป็นไมโคร เอ่อไมโครสตาร์จีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับ ผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน ใครก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งจุดประสงค์เนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเอาช่องผมไปทำมะเขือเปราะอะไรนะครับผมอ่าอาจจะเป็น เหมือนแบบคนที่โดนแฮ็กไปเอาไปทำโปรโมทเกี่ยวกับข่าวบิตคอยให้เหรียญมันราคาขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอ่ะ ตอนนี้ก็ติดอยู่อีกขั้นตอนเดียวก็คือรอบัญชี AdSense เนี่ยนะครับมันมันอนุมัตินะครับอนุมัติหมายถึงคือตอนนี้เราแจ้งไปว่าบัญชีอ่ะ ถูก คุกคามหรือว่าโดนแฮ็กอยู่ใช่ไหมครับเขาก็เลยปิดทุกช่องทางหมดเลยนะครับผมอ่า ก็เลยต้องรออย่างเดียวแล้วนะครับปัญหาอย่างเดียวคือ เงินในเดือนหน้าผมอาจจะไม่ได้นะครับที่ทำคลิปไปในเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมอาจจะนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรก็ผมยินดีช่วยนะเพราะว่า ผมว่าวิธีเนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นใน YouTube เท่าไหร่วิธีที่แก้ที่โดยแชทโดยตรงหรือว่าพอคนรู้ว่าแชทโดยตรงแล้ววิธีที่แก้ทำยังไงอะไรเงี้ยยังยังไม่ทราบนะครับถ้าใครมีปัญหาก็ อ่าติดต่อเข้ามาได้นะทางอีเมลนะกันนะถ้าทาง inbox ก็อาจจะต้องรอหน่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับคนที่เข้ามาช่วยหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณซีคุณบุ๊กนะครับ อ่าบางคนนี่บางคนนี่แบบมีประสบการณ์การช่วยนะมามาอ่านแล้วก็เอ้ยมาตอบนิดนึงพอรู้ข้อมูลเสร็จอะไรพวกนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยอ่านไม่ตอบหายไปเฉยเลย เอ๊ะอีหยังวะขอทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะครับก็ขอขอบคุณคุณซีคุณบุ๊กแล้วก็อ่าภรรยาของผมด้วยนะครับผม อ่าดีแล้วที่ได้กู้คืนนะครับอาจจะเจอปัญหานี้ในอนาคตผมว่าทุกคนอาจจะต้องรู้ไว้ก่อน